สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาจัดเฮือน หนูไปซื้อดอกไม้มาเด้อจ้า เนี่ย บ้านก็บ่ทันแล้วดี แต่ว่าไปซื้อดอกไม้มาจัดเด้อจ้า เบิ่งดูว่าสิเอาไปใส่หม่องใด แต่เห็นหม่องนี้มันว่างเด้อจ้า เฮาก็สิ สีสดสดพี่น้อง หนูเป็นคนมักดอกไม้เด้อจ้ะ เห็นยามใดก็ซื้อ ซื้อแล้วก็มาแต่งบ้าน ไปไป ส่ำนี้ก็งามแล้วเนาะ นี่จ้า เสร็จแล้ว เรียบร้อย บ๊ายบาย